Hello, hello, Buffalo Bus. Hello, my friend. How are you? Are you okay? แบ จักเขาฮ้องจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ งามบ่ อุ๊ฟ แม่นบ่ล่ะ เออ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ วัวเดนมาร์ก วัวเดนมาร์ก วัวเดนมาร์กเด้อพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ อ้วน สมบูรณ์ พี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง อียะ สุดยอดเลย หลาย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 พี่น้องเอ้ย เอา ฝาก SL Lifestyle นำเสนอ นำเสนอ นำเสนอพี่น้อง งัว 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 วัวเดนมาร์กเด้อพี่น้อง